สวัสดีจ้า หนิงอุบลคนสิรินธรรายงานโตนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้มาหยังวะติ สิมาเฮ็ดต้นกฐินพี่น้อง มื้อนี้ มื้ออื่นสิเป็นมื้อทอดกฐินของบ้านหนิงเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยว่าสิมาตกแต่ง เพิ่นสิเฮ็ดแบบง่ายๆ พี่น้อง เพิ่นเฮ็ดแบบง่ายๆ แบบว่าเฮ็ดเป็นกองไผกองมัน แล้วเฮาก็ไปร่วมกันอยู่วัดอีกทีหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ หนิงก็ได้รับเป็นเจ้าภาพนำเพิ่น ก็เลยว่าพาพี่น้องเฮามาเฮ็ดนำกันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ทอดกฐินมื้ออื่นเนาะจ้ะเนาะ มาปักต้นเงินซอยกันพี่น้อง กฐินกองนี่กะ ถือว่าเป็นกฐินของพวกเฮาทุกๆ คนชาวยูทูบเนาะจ้ะพี่น้อง ทุกๆ คนทุกๆ ท่านเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดนำกันกับหนิงเนาะจ้ะพี่น้อง มื้ออื่นถ้ามีโอกาสหนิงกะสิถ่าย ถ้ามีโอกาส ถ้ามีแบบโอกาสดีๆ เนาะจ้ะเนาะ ถ้าบ่มีเสียงดังหรือเสียงเพลงหลาย อาจสิได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง แต่ว่าถ้ามันอุดอัวหลาย เฮาก็บ่ได้ถ่ายเนาะจ้ะเนาะ มาปักตกแต่งต้นกฐินของเฮากันพี่น้อง เอาบุญนำกัน ให้ทุกท่านทุกคนเลยเนาะจ้ะพี่น้อง ให้พี่ๆ น้องๆ เฮา กฐินกองนี้ทำบุญนำกันพี่น้อง มาปักละมื้ออื่นเช้าเขาก็สิมีแห่ ปักแบบนี้พี่น้อง ง่ายๆ จ้ะ ก็เสียบจั่งซี้จ้ะ มาปักซอยกันเนาะจ้ะเนาะ ถือว่าเอาบุญนำกัน ทำบุญร่วมชาติ ตักบาตรร่วมขันเนาะพี่น้องเนาะ ให้ทุกๆ คนทุกๆ ท่าน ชาวยูทูบของเฮา พี่ป้าน้าอา ที่บ่ได้มีโอกาสได้เฮ็ดเนาะจ้ะเนาะ หนิงขอเป็นโตแทนก็แล้วกันเนาะจ้ะพี่น้อง ก็สิปัก ก่อนสิไปก็จั่งสิเอาดอกไม้ตกแต่งจ้ะ ตกแต่งนำเพิ่น ใส่หนีบเพิ่นไป ก็ตกแต่งแล้วก็เอาไปแห่ไปหลายๆ บางคนเพิ่นก็เอา เนาะ มันบัง บังบ่พี่น้อง เฮามีน้อยเฮาก็เฮ็ดน้อยเนาะจ้ะเนาะ ถือว่าปีนี้เฮาได้เฮ็ดกฐินร่วมกันเด้พี่น้อง มาเฮ็ดกฐินร่วมกันจ้ะ ถือว่าปีนี้เราได้ทำบุญร่วมกันนะคะ ทุกๆ ท่าน ทุกๆ บ้าน ทุกๆ ท่านที่บ่ได้เฮ็ด ช่วงนี้ก็ออกพรรษาแล้ว เพิ่นก็สิมีงานบุญหลายเนาะพี่น้องเนาะ อากาศก็เย็นๆ บ่ค่อยสบายปานใดจ้ะ เพิ่งมาจากตลาดนำ ไปซื้อของ ทำกับข้าวไปวัดไปวานำเพิ่นนี่ล่ะพี่น้อง ก็สิปักจั่งซี้จ้ะ ก็สิตกแต่งไป แล้วก็สิถือไปจั่งซี้ ของไผของมัน แล้วแต่คนสิเอาจักกองหั้นนะจ้ะ เพิ่นเฮ็ดแบบง่ายๆ แต่ก่อนเพิ่นสิเฮ็ดเอาไปรวมกันอยู่ในวัด คนเคยเฮ็ดเพิ่นก็สิฮู้เนาะจ้ะเนาะ แต่ปีนี้เพิ่นเฮ็ดแบบง่ายๆ ผู้ใดมีจิตศรัทธาอยากร่วมนำเพิ่นก็เฮ็ดได้จั่งซี้นะจ๊ะเนาะ เอาบุญนำกันเด้อจ้ะเด้อ ปีนี้มาเฮ็ดบุญกฐินกับหนิง อุบลคนสิรินธรเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดบุญไว้บ่ได้เสียหายหยังเนาะพี่น้อง เพิ่นว่าอันบุญบุญนี่ ผู้ใดเฮ็ดก็คือผู้นั้นได้เนาะจ้ะ เพิ่นน่ะ เฮ็ดนำกัน ได้นำกัน สาธุเอานำกันเนาะจ้ะเนาะ ปีนี้ได้มีโอกาสมาได้เฮ็ดบุญกฐินร่วมกับพี่น้องทุกๆ คนทุกๆ ท่านเนาะจ้ะ ดีใจ บ่คิดว่าสิมีมื้อนี้เด้พี่น้อง บ่คิดว่าสิได้เฮ็ดบุญกับพี่น้องหลายๆ คนที่เฮาบ่เคยรู้จักเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็ยังได้มารู้จักกัน เสียบจั่งซี้ เดี๋ยวเอาเงินก่อน กองกฐินกองนี้ให้พี่ให้น้องเฮาทุกผู้ทุกคนชาวยูทูบเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามหนิง อุบลคนสิรินธร ขอบคุณที่ให้กำลังใจหนิงเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ เดี๋ยวเฮา มื้อสิไปมื้ออื่นเช้าเฮาก็เอาดอกไม้ตกแต่งอีกทีหนึ่ง มีดอกดาวเรืองอยู่จ้ะ ดอกดาวเรืองนะ ปลูกไว้อยู่หน้าบ้าน เอามาใส่ตอนนี้เพิ่นก็สิเหี่ยวพี่น้อง ก็ต้องเอามาใส่ตอนที่เฮาสิแห่ไปวัดเนาะจ้ะเนาะ มีโอกาสเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้ะพี่น้อง กฐินบ้านนอกบ้านนอก <laughs> กฐินธรรมดาธรรมดา เฮาก็สิตกแต่งให้สวยงาม วัดที่เพิ่นเฮ็ดกฐินมื้ออื่นนี่คือวัดอวดคงคา วัดบ้านคันเปือย บ้านของหนิงเองเด้อจ้ะเด้อ วันที่ 25 เป็นวัดป่านะจ๊ะ 25 วัดป่า เฮาก็สิไปทอดกันอีก วัดป่าที่หนิงเคยถ่ายลงนั่นล่ะจ้ะ เพิ่นกำลังสิสร้างศาลาใหญ่เลยแหละ ร่วมทำบุญกับเพิ่นจ้ะ มีน้อยเฮาก็ทำน้อย เฮาทำเท่าที่เฮาทำได้ เฮาทำเท่าที่กำลังเฮามีเนาะจ้ะเนาะ มีโอกาสเราก็ทำ ใครที่ไม่มีโอกาสก็ไม่เป็นไร ไผบ่มีโอกาสได้เฮ็ดปีนี้ก็อธิษฐานเอาต้นกฐินต้นนี้เด้อจ้ะเด้อพี่น้อง อธิษฐานเอาเลย สาธุ หนิงได้เฮ็ดบุญกฐิน ซอยร่วมทำบุญกฐิน แห่งวัดอวดคงคา กองกฐินกองนี้หนิงขออุทิศให้ทุกท่านทุกคนที่ได้ร่วมสาธุกับหนิงเนาะจ้ะเนาะ ได้บุญกัน ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง ขอให้การงานเจริญก้าวหน้า ขอให้เจ้านายรักใคร่เอ็นดู โอ้ย ไม่เอาลูก แล้วก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จเด้อจ้ะเด้อ สาธุ แล้วล่ะจ้ะพี่น้อง อันน้องสี่ขาเพิ่นก็อยากมีส่วนร่วม ก็สิจั่งซี้ล่ะ อ้นอัว คันว่าเฮาเฮ็ดหยังจั่งซี้นะจ๊ะ ไม่เอาลูก สิมีส่วนร่วม ขอบคุณกับทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะจ๊ะ ขอบคุณคำแนะนำดีๆ ขอบคุณหลายๆ จ้ะ ฝากช่องหนิงอุบลคนสิรินธรนี่เด้อจ้ะเด้อ มื้ออื่นสิพาไปทอดกฐินวัดอวดคงคาค่ะ สวัสดีจ้า